สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ กลับมาพบกับกิฟนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักในทุกๆคลิปเลยนะคะกิฟตามอ่านแล้วก็ตามตอบด้วยนะจ๊ะ ใครเหงาใจคอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกันได้เนาะเราอยู่กันแบบเพื่อนนะคะ ช่องของเราแบ่งเป็น 3 part เช่นเคยนะคะ แล้วก็ช่องของเราจำหน่ายในเรื่องของด้ายแดง วัตถุมงคลจากประเทศฮ่องกงด้วยนะคะ ใครอยากเสริมเสน่ห์ความรักปังๆ การเรียนการงานเด่นๆ คลิกลิงก์มาคุยกันได้นะคะอ่ะ3 part จ้ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แล้วก็คนโสดเราจะเริ่มจากคนมีคู่ ก่อนเลยนะคะ ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จ๋าอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนี่คะคุณมีความรู้สึกเสียใจอะไรบางอย่างไม่รู้อะ ไพ่ขึ้น5ถ้วยคือฝังใจนะคะ ฝังใจกับเรื่องเดิมๆทนทุกๆอย่างให้มันผ่านไปแต่ว่าตัวเองเสียใจอยู่คนเดียว คือเหมือนหน้าชื่นอกตรมอะทุกๆอย่างความสัมพันธ์มันโอเค แต่ว่าเอาจริงๆแล้วตัวคุณกลับคิดมากเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความคิดทั้งนั้นไปเลย คนคนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คนที่คุณน่ะรักเขาอยู่กับเขาคนที่เขาเป็นแฟนคุณน่ะ คนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บใจ คนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บปวด แล้วคุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถลืมเรื่องราวเหล่านั้นได้เลยทั้งๆที่คุณตัดใจแล้ว พยายามที่จะเริ่มใหม่แล้วพยายามที่จะลืมพยายามที่จะลบเลือนพยายามที่จะแบบ โอเคฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรจนกระทั่งมันเหมือนแบบ เราทนกับความไม่เป็นไรหลายๆครั้งเนาะจนมันปะทุแล้วมันก็เป็นซะอย่างนี้3ดาบหมายถึงในเรื่องของการที่เคยมีเกี่ยวกับรักสามเศร้าเราสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยให้ระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกตัวเองนะคะช่วงนี้คิดซ้ำวนเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดพลังงานอะไรในตัวคุณนะคะชาวราศีสิงห์คุณค่อนข้างวิตกกังวล คุณมองอนาคตกับเขา ไม่ออก คุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความเสียใจในอดีตได้กิฟขอเสียใจด้วยนะคะพลังงานไพ่บอกแบบนี้เลย ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขอพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ค่ะ ความรู้สึกของคุณขอดูหน่อยนะไพ่ขึ้น7ไม้เท้าเหนื่อยนะยากขึ้นอะไรหลายๆอย่างยากขึ้น ไพ่ขึ้น The Magician พยายามประคับประคองทุกๆอย่างไหวก็คือไหวแต่จริงๆแล้วคุณอยากพักผ่อนนะ คุณอยากหายตัว ไปพักผ่อนอยากไปรักษาตัวเองอยากไปพักฟื้นอะไรบางอย่างแล้วก็คุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันอึดอัด มันอึดอัดไปหมดเลยทั้งๆที่เขาไม่อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะทุกๆอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นตัวคุณเองที่คุณคิดมากนะคะ ใจของคุณคุณรู้สึกว่า เขา แปลกไป เขาเปลี่ยนไป หรือไม่ตัวคุณเองจะเป็นแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณหันหลังอะ ไพ่ขึ้น3ไม้เท้า คุณหันหลังให้กับความรัก คุณหันหลังให้กับความรู้สึกณตอนนี้ สภาพจิตใจคุณหันหลัง แต่การกระทำหรือว่าอะไรเงี้ย คุณยังอยู่ตรงหน้า คุณยังไม่ได้ไปไหนนะคะ การ take action ค่ะ คุณจะรู้สึกยังไงคะ กิฟว่าคุณต้องได้พักผ่อน ได้พักฟื้น ได้เคลียร์ใจ ได้อะไรกันใหม่ นะคะ บางคู่บางท่านรักระยะไกลปัญหาเยอะนะ นอนเยอะๆ <laughs> เกมรู้สึกว่าคุณจะนิ่งขึ้นนะในสิ้นเดือนเนาะ ในช่วง 15 วันหลังเดือนพฤศจิกายน คุณจะนิ่งขึ้นนะคะ คุณจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นอารมณ์น้อยใจ อารมณ์ประจำเดือนมา <chuckles> อารมณ์อยู่ดีๆคุณกลับไปคิดหรือว่าคุณไปเห็นอะไรบางอย่าง มันทำให้คุณตังหงิดแล้วเรื่องราวที่มันเคยมีประเด็นเนาะตกค้างนะคะ มันก็เกิดขึ้น แต่กิฟเชื่อเหลือเกินว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะ โคตรจะรักเขาเลยนะ ไพ่ขึ้น1เหรียญเลยอะ คนคนนี้เป็นทั้งโอกาส เป็นทั้งสิ่งที่คุณเสียไปไม่ได้เหมือนกัน กิฟอยากให้คุณไปพักผ่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เรามาดูความรู้สึกในฝั่งของคู่ของคุณกันบ้างนะคะ การเยียวยาตัวเองจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องงานเนาะ ความรักความสัมพันธ์ การเงิน กิฟว่าถ้าเรามีสุขภาพจิตหรือว่าหัวใจที่เข้มแข็งมันจะมีแรงกายแรงใจ พลังงานบวกๆมันจะเข้ามานะคะ 9ถ้วยเขาก็เป็นของเขาเหมือนเดิมอะคิดเยอะ <chuckles> 2ไม้เท้าคือความคิดถึงนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันและกัน บางคู่บางท่านอยู่ไกลกันนะคะ เนี่ยเขามั่นคงมากนะคะ ชาวราศี สิงห์ ขอโทษค่ะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ เขาว่ามั่นคงกับคุณมากๆ ปักหลักปักฐานว่าต้องเป็นคุณนี่แหละ ไพ่ขึ้น4ไม้เท้านะคะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือไม่ คุณอาจจะดีลกับคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะคะ ธุรกิจการประกอบอาหารก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เขาว่าอาจจะเป็นคนปากอย่างใจอย่างก็ได้นะ ไพ่ขึ้น9ถ้วย 9ถ้วยคือแบบเป็นคนหลายอารมณ์เนาะ อาจจะเดาใจเดาทางเขาไม่ค่อยถูกก็ได้ พูดเล่นแต่เรากลับคิดจริงอะไรแบบเนี้ย มันเลยเป็นที่มาของความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็วนลูปไปในเรื่องของเก่าๆด้วยนะคะ การ take action ของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เห็นไหม 1ถ้วย อีกคนนึงได้1เหรียญ อีกคนนึงได้1ถ้วย ดูสิจ๊ะ จะหนีไปไหน ไม่ต้องหนี ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวก็ดี อย่าไปตัดพ้อเยอะนะ เขาก็เหนื่อยใน way ของเขานะ บอกก่อน เขากำลังสังเกตกำลังแอบดูคุณอยู่ว่าคุณเป็นอะไร ว่าคุณรู้สึกยังไง เขาบอกกับกิฟนะตรงนี้นะพลังงานเลยว่าเหมือนเดิม สิ่งที่เขาไม่พูดไม่เถียงไม่อะไรคือเขาไม่อยากเถียง เขาไม่อยากทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ อดทนได้ใน way ที่เขาควรอดทนนะคะ กิฟบอกเลย คนคนนี้ดีกับคุณ รักคุณมั่นคงกับคุณกับตอนนี้ก็เขาก็คงต้องดูสังเกตอาการสังเกตพฤติกรรมอะไรบางอย่าง เขาเหมือนเดิม กิฟว่าเขาจะเหมือนเดิม ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น The Chariot นะคะ บางคู่บางท่านมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ Wheel of Fortune ค่ะ ปล่อยวางบ้างนะ ราศีสิงห์นะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของชุดความคิดความเครียดทั้งนั้นเลยนะคะ ไหนดูซิจะไปไหนกัน ยังไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง คิดไว้แต่ว่า plan ไปยากมากๆ ไม่รู้ติดอะไร การ outcome บอกคุณนะ ชาวราศีสิงห์ ปล่อยวาง ทุกๆอย่าง เขายังเป็นของคุณเสมอ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อดีตของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนาะ สองดาบ หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้มี passion เนาะ ชอบคนคนนี้มากๆนะคะ ตกหลุมราง ตกหลุมรักอะไรบางอย่างในตัวคนคนนี้นะคะ เป็นบ่วงเป็นห่วง พยายามที่จะตัดหลายครั้งแล้ว ไม่อยากคุย ไม่อยากคุย แต่สุดท้ายก็คือแพ้ใจตัวเอง กลับกลายเป็นคลั่งเขาหมัก คลั่งเขาหนักมาก แบบคลั่งเลยอะ คลั่งรักมากๆนะคะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกหรือเสียใจในเรื่องของคำพูดบางอย่างเหมือนกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้าง เจ้าชู้ก็ได้ ใจอะตัดหลายครั้งแล้ว แต่เอาจริงๆก็ยังมีความรู้สึกที่แบบอยากที่จะไปต่อกับเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไพ่ขึ้น3ถ้วยให้ระมัดระวังเป็น third party นะคะ หมายถึงรักสามเศร้าเรา3คนได้ด้วยนะ คุณไปชอบบุคคลเจ้าชู้อะ คนเจ้าชู้เขามี option เนาะ มีทางเลือกอะไรหลายๆอย่าง แต่คุณน่ะไม่ยอมแพ้ คุณบอกว่า <coughs> ขอเป็นตัวเลือกหรือว่าทางเลือกที่ดีที่สุด <laughs> ความคิดของคุณที่มีต่อเขาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สี่ถ้วย ลังเลสับสนเกิดความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณน่ะเข้ากับเขาได้ดีและเขาก็เข้ากับคุณได้ดีมากๆนะ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณใจเต้นแรงอะ ชอบอะ คือชอบอะ คืออย่างน้อยเป็นเพื่อนก็ได้อะ ไม่ต้องมาเป็นฟงเป็นแฟน แต่ว่าขอคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ก่อน มันจะมีในเรื่องของการตกลงนะ ตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง อย่างเช่นแบบ เป็นเพื่อนไม่ได้ เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน มันจะมีขอบเขตในเรื่องของความสัมพันธ์ถูกกำหนดขึ้นนะคะ การ take action ของคุณค่ะ The Chariot นะคะ เนี่ย3ดาบ เห็นปะเขาเจ้าชู้จริงๆ คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ปลอดภัยกับคนคนนี้สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าตอนนี้มันดีไหม มันก็ดีอ่ะ บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกกิฟนะคะ ก็คือว่าการ take action ของคุณ คุณก็ ชอบไปเจ็บไป รักไปเจ็บไปนะ กับคนคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้กิฟบอกเลยว่ายังไม่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้จริงใจหรือว่าจริงจังตั้งแต่แรกอะค่ะ คุณน่ะพยายาม คุณน่ะบุกเต็มที่เลยอะ กิฟสัมผัสได้ถึงพลังงานเลยนะคะ ขึ้นแต่ไม้เท้า คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้เหมือนกัน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คิงถือเหรียญนะคะ ตามมาด้วย6ไม้เท้า คุณกับเขาเข้ากันได้ดี ได้6ไม้เท้าเหมือนกันเมื่อกี้ ถ้าจำไม่ผิดไพ่อยู่กองข้างใน 6ไม้เท้าเหมือนกัน The Lovers นะคะ บอกแล้วว่าเจ้าชู้ The Lover คือเขาพยายามทำให้คุณตกหลุมรักเขาอะ <laughs> 3เหรียญ โอ๊ย ฉันจะบอกอะไรอย่างได้ไหมอะ อย่าโกรธนะ ชาวราศีสิงห์ มันเป็นความสัมพันธ์แบบ friend with benefit อะ ความสัมพันธ์แบบนั้นอะ มีข้อตกลง มีเงื่อนไข ต้องทำตามด้วย คุณอาจจะยอม <laughs> คุณอาจจะยอมทำตามเพื่อรักษาเขาไว้ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามแต่ กิฟเตือนนะว่ามันทรมานเด้อ การ take action ของเขานะคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห เป็นโคตรเหมือนกันเลย 1เหรียญนะคะ สร้างความมั่นคง สร้างความประทับใจ ก็บุกเหมือนกัน ก็ลุยเหมือนกันละ เอาง่ายๆนะคะ 9เหรียญเนาะ ช่วงนี้เขาอาจจะหล่อดูดีขึ้นเป็นพิเศษนะคะ อย่าไว้ใจคนคนนี้นะ กิฟบอกเลย ถ้าเขาได้ในสิ่งที่เขาอยากได้จากตัวเรา เขาจะไปทันที ยังเป็นความรักที่ยังไม่น่าเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในเวของคนโสดนะ เดี๋ยวเราเปิดเอาคำให้ก่อน เอาคำคือ5ถ้วยมีในเรื่องของความผิดหวังเสียใจละ ความสัมพันธ์มันถูกลดทอน The Chariot เหมือนกัน โอเค เลิกแน่นอน <laughs> นั่นแหละ ถ้าเรารู้ไต่คนคนนี้ กิฟบอกเลยว่า เป็นแบบที่กิฟพูดอะ คอมเมนต์มาเหอะ เอาจริง มาคุยกันเลย กิฟว่ามันใช่ กิฟว่าเขาต้องการแค่เรื่องนั้น เรื่องเดียว SEX นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของเราจะต้องเอาตัวหรือเอาเวลาเข้าไปเสียกับอะไรที่มันไม่สามารถไปต่อได้ กิฟไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ อะ คนโสดรอนานแล้ว เดี๋ยวไปคนโสดต่อนะคะ เรามาดูในเดือนพฤศจิกายนของคนโสดนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง 1เหรียญ 7ไม้เท้า The Tower คือความกระทันหันอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเข้ามาก็เสียใจเลยเหรอ ให้ระมัดระวังในเรื่องของจะมีคนเข้ามาหาคุณ คือแบบอาทิตย์2อาทิตย์แรกคือ take action กันแบบบ้าระห่ำ คือแบบคลั่งรักมากๆแล้วหายนะ ระวังโดนเทง่ายๆเลยนะ มันจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้โดนเทนะ ในเดือนพฤศจิกายนเมถุน คุณมีโอกาสจะเจอความรักนะคะ ที่คุณรอคอยมานาน แต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่สานความสัมพันธ์ยากนิดนึง เพราะว่าเหมือนเขาก็ยังไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะไปต่อหรืออะไรใดๆ คนคนนี้คุณอาจจะพบได้จากสถานที่ทำงาน ถ้าน้องยังเรียนอยู่ยังศึกษาต่ออยู่ อาจจะเจอในเวของรุ่นพี่นะคะ ที่อยู่คณะเดียวกันหรือว่าต่างคณะก็ได้เช่นเดียวกัน คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรอีกคะ เป็นคนเรื่อยๆ เป็นคนนิ่งๆ บางทีก็อ่านใจยากนะคะ The Star เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่ค่อนข้างป๊อป ฮอต คือแบบฮอตอะ popular คือแบบ มองโลกในแง่ดีด้วยนะ คนที่ได้ไพ่ใบเนี้ย The Star นะคะ แต่เอาจริงๆนะ ต่อให้เป็นคนที่ดูเหมือนใจเย็นแต่ละเขาเป็นคนใจร้อนนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ เป็นคนที่มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะ แล้วเขาจะ take action อะไรกับคุณไหม อุ้ย The Devil มาเถอะแม่ ก็ชอบแหละ แต่กิ๊บบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมาไวไปไวเหมือนเดิม อ๋อ สิงห์ เดือนนี้ความสัมพันธ์คุณไม่น่ารักเลยอะค่ะ คุณจะเจอจากคนที่แบบเข้ามาไวแล้วไปไว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกคนหนึ่งนะ คนนี้ก็คือคิงถือไม้เท้านะ เข้ามา2คนนะคะ คนที่คุณถูกชะตาด้วยอาจจะทำให้คุณไปพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีนะคะ อ่ะ อัศวินถือไม้เท้า อ่ะ คนในที่ทำงาน อุ้ยมั่นคงอยู่เด้นี่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เชียร์ ถ้าเข้ามา2คนให้เลือกเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงานด้วยกันนะคะ ให้ดูลักษณะดีๆ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันทำงาน เป็นคนที่รักลูกน้องบริวาร รักเพื่อน รักอะไรอย่างเงี้ย ดี คือดีมากๆ หรือเกิดในราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ คนโสดจ๋ายังไม่ได้มีในเวของในเรื่องของคนเก่าๆ มีแต่คนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้คุณปวดหัว คือเวียนหัวมากๆ คือเข้ามาแล้วแบบเทคไวแล้วคุณก็ไปกับเขาไวเหมือนกันอะ ชาวราศีสิงห์ คุณก็ไม่ได้รอช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เหมือนคุณก็เหงาอะ คุณก็หาเพื่อนไป เพราะบางทีแบบเลิกงานมาแล้วไม่รู้จะไปกับใคร อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ คนโสด 7ถ้วยคุณจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาจริงๆ อยากให้ลองเล่นทางโซเชียลมีเดียไว้นะคะ คุณเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะคะ กิ๊บบอกเลย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะมีใครขนาดนั้น ไม่ได้กระตือรือร้นหรือว่าขวนขวายนะคะ แต่รู้สึกว่าจะมีเข้ามา อยากให้คุณลองเลือกลองตัดสินใจไตร่ตรองดีๆแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้กิ๊บคงต้องไปก่อน ไปพักเสียงก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย